ครับหลายท่านนี่อาจจะยังมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโควิด ก็มักจะมีคำถามเข้ามานะครับถามว่า เอ๊ะถ้าในเมื่อการติดเชื้อ ก็ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันเหมือนกันเนี่ย เราไม่ต้องฉีดวัคซีนแล้วก็รอเมื่อมีการติดเชื้อ แล้วก็รอให้เกิดภูมิคุ้มกันขึ้นมาเนี่ยแบบนี้จะดีไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ คำถามแรกนะครับถามว่า ถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนและรอให้มีภูมิคุ้มกันที่เกิดจากการติดเชื้อโควิด จะดีไหม แบบนี้คงไม่ดีแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าโดยหลักทั่วไปแล้วเนี่ยการที่คนเราจะมีภูมิคุ้มกันได้เนี่ย ก็สามารถอาจจะมาจากการฉีดวัคซีน หรือมาจากการติดเชื้อโดยตรงก็ตามนะครับ แต่ว่าการที่คนเรามีการติดเชื้อโดยตรงเนี่ย มันนำมาซึ่ง ผลเสียมากมายนะครับ ประการที่หนึ่งก็คือว่า คนไข้ที่มีการติดเชื้อโดยตรงเนี่ย ย่อมมีความเสี่ยง ในการที่จะเจ็บป่วยรุนแรงหรือว่าเสียชีวิตได้ซึ่งต่างจากการสร้างภูมิคุ้มกันโดยการฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพในการสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีกว่า เหตุผลข้อที่2นะครับหลายคนอาจจะมีความกังวลนะครับว่าวัคซีนเนี่ยก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนมากมายเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นการเกิดอัมพาต การเกิดลิ่มเลือดอุดตัน ในปอดหรือว่าในสมองทำให้เกิดอัมพาต การเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ฟังดูแล้วน่ากลัวนะครับ แต่ท่านทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้เกิดได้ทั้งในคนที่ฉีดวัคซีน และคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่เกิดการติดเชื้อ นั่นหมายความว่าการติดเชื้อโควิดก็สามารถทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้ได้ และยิ่งกว่านั้นเนี่ย การติดเชื้อโควิดสามารถทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้มากกว่า การเกิดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการฉีดวัคซีน ถึง6เท่าเลยนะครับ เหตุผลต่อมาก็คือว่าการติดเชื้อโควิดเนี่ยมีความเสี่ยง ที่อาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนระยะยาว ที่สำคัญก็คือ ภาวะที่เขาเรียกว่าลองโควิด ซึ่งเป็นอาการความเจ็บป่วย ที่เรื้อรัง เป็นนานมากกว่า1เดือน หายจากโควิดแล้ว ก็ยังมีอาการที่ผิดปกติอยู่ ในขณะที่ในกลุ่มคนที่มีการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย ปัญหาหรือภาวะลองโควิดเนี่ยพบได้น้อยมากนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าการเกิดภูมิคุ้มกันที่เกิดจากการติดเชื้อเนี่ย เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ ว่าภูมิคุ้มกันจะเกิดเท่าไหร่เกิดมากเกิดน้อยแค่ไหน เหตุผลก็เพราะว่า ในการติดเชื้อโควิดแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับว่าแต่ละครั้งเนี่ยมีการติดเชื้อในจำนวนมากแค่ไหน ปริมาณเชื้อที่เข้ามาในแต่ละครั้งย่อมส่งผลเรื่องของการกระตุ้น ส่งผลเรื่องของการทำให้เกิดภูมิคุ้มกันในระดับที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งต่างจากการฉีดวัคซีน เพราะว่าวัคซีนในแต่ละครั้งที่เราฉีดเนี่ยจะมีขนาดของวัคซีน หรือว่าขนาดของเชื้อหรือปริมาณของแอนติเจนที่ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันเราเนี่ย มีค่าคงที่ ทำให้เราสามารถพอจะคาดการณ์ได้ว่าระดับภูมิคุ้มกันเนี่ย จะขึ้นมากน้อยแค่ไหน และอย่างหนึ่งเนี่ยระดับเชื้อที่เราได้รับเข้าไปในการกระตุ้นด้วยการฉีดวัคซีนในแต่ละครั้งเนี่ย เป็นระดับที่มีความปลอดภัย แล้วก็ได้รับการยอมรับในระดับสากล โดยสรุปนะครับ การเกิดภูมิคุ้มกันที่ได้จากการฉีดวัคซีนเนี่ย ย่อมมีความปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยดีกว่ารอให้มีการติดเชื้อแล้วเกิดภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับ ในครั้งหน้าเนี่ยผมก็จะนำสาระดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ ในวันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ